สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่ 062 ประจำเช้าวันอาทิตย์นะคะ 28 กันยายน 2568 นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า1ชุดนะคะพี่ขา1ชุด28รายการพิเศษจ้ะพี่จ๋าเช้านี้200บาททุกองค์เลยจ้ะ2องค์300บาทจัดส่งฟรีนะคะพี่ขาโปรโมชั่นสิ้นเดือนนะพี่นะโอเคจ้ะพี่จ๋าก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องระพีกันด้วยจ้ะพี่จ๋า1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นนะคะรอบเช้า9โมงเช้ารอบเย็น5โมงเย็นค่ะชอบรายการไหน 0990841561 092-5439610 ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะพี่ๆจ๋าสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะรายการที่1ค่ะเหรียญหลวงพ่อพัดค่ะพยัคฆ์เจริญพร100ปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนค่ะลงยานะคะสวยๆด้านหลังเป็นรูปไก่แบบนี้ค่ะไก่แล้วก็จะมีเป็นถังเงินถังทองแบบนี้นะพี่นะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำจ้ะพี่จ๋าเหรียญใหญ่ด้วยนะสวยค่ะรายการที่2ค่ะหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกจ้ะพี่จ๋า2460นะคะหลังมีอักขระนะคะมียันแบบนี้เลย3ค่ะเป็นกระไหลทองมาคู่กันนะคะเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้าค่ะเป็นกระไหลทองนะคะมาบ้านเดียวกันปิดคู่ได้เลยนะคะพี่ขา300บาทจัดส่งฟรีจ้ะพี่จ๋าวันนี้พิเศษจ้ะพี่จ๋ารายการที่3กับ4ก็มาคู่กันจ้ะจะเป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะเป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะมาคู่กับคำข้าวนะคะรายการที่5ค่ะ พระคำหมากคำข้าวนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาพร้อมกล่องนะคะ เปิดให้พี่ๆที่200 บาทนะคะ2องค์300 บาทค่ะ6จะเป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ รุ่นแรก2478นะคะ จอบหลวงพ่อไปจ้ะพี่จ๋าเดี๋ยวน้องระพีให้ดูด้านในนะคะ2478นะคะ ที่ระลึกนะคะพี่ขา รายการที่7ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่าค่ะ รุ่นอรหันต์สัมพุทโธ หลังยัน5แบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบเงินค่ะพี่ขา รายการที่8ค่ะ สมเด็จเก่า เนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ 9จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ เลี่ยมขอบโบราณพลาสติกแบบนี้ค่ะ รายการที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ ปี2512นะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำ1องค์200 บาท2องค์300 บาทนะคะ13เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ตอกโค้ดหมายเลข45ค่ะ มาพร้อมกรอบสีทองลงยาสวยๆแบบนี้นะคะ12เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรุ่นแรกเป็นเนื้อทองฝาบาทค่ะ หลังยันเต็มแบบนี้นะคะ13ค่ะ เป็นพระโคง เนื้อดินเก่าสวยนะคะ14จะเป็นขุนแผน หลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋า เนื้อหาเก่าๆหลังยันนะคะ15จะเป็นปกโพ9ใบค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยหลังจะเป็นยันตุ๊กตานะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ 16 เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยม เหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ หลังยัน4ค่ะ 2467 นะคะพี่ขา รายการที่ 17 ค่ะ เป็นหลวงพ่อเกษมหน้ากากทองแบบนี้นะคะ 2518จ้ะพี่จ๋าปีพศ มณฑลทหารบกที่ 7 ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะ หลังมีอักขระมียันนะคะ กรอบเงินฝังเพชรแบบนี้นะคะ 18 เป็นเหรียญกะไหล่ทองค่ะ เหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมปี 32 นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญกะไหล่ทองนะคะ17เข้าไปค่ะ19 19จะเป็นพุทธซ้อนหลวงพ่อคูณค่ะ วัดบ้านไร่เศรษฐีอีสานนะคะพี่ขา มีโค้ดด้วยนะคะ หลังยันด้วย 20 เหรียญหลวงพ่อแดงยานวิราชปี 03 อายุ 82 ปีจ้ะพี่จ๋า หลังยันนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ 21 ค่ะ เป็นพระกิ่งกะไหล่ทองห่มผ้าแบบนี้ค่ะ สวย 22 เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ23 หลวงพ่อกลั่นค่ะ วัดพระญาติ2469 นะคะ หลังเป็นเส้นตองค่ะ 24 เป็นพระนางพญาค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ 25 เป็นหลวงพ่อคูณค่ะ เขียนว่าเจริญพรบนหลวงพ่อคูณเมตตามหานิยมวัดบ้านไร่ 2536 นะคะ ต่อโค้ดเลข 9 สวยๆเลยค่ะ ตรงอก 1 จุดแล้วก็มีคำว่าคูณนะคะ ซ้ายมือน้องระพีนะคะ หลังค่ะ เมตตามหานิยมวัดบ้านไร่ 2536 นครราชสีมาจ้ะ 26ค่ะ เจริญพรบนค่ะพี่ขา เลี่ยมพลาสติกกันน้ำปี 36นะคะ 27 เป็นปิดตาสีเกอหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะ แล้วก็รายการที่ 28 เป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ 1 องค์ 200 บาทนะคะ 2 องค์ 300 บาทจ้ะ พี่ชอบรายการไหน 099-084-1561 092-543-9610 สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ